ไก่ขึ้นคอนแล้วใส่ซองมันดูอยู่ใส่ไก่
ยาม เอ้า
ใส่ไก่อยู่ใส่ไก่มันขึ้นต้นบักยมแล้วบ่หุ่นมันสั่นอยู่เทิงพุ่น
เดี๋ยว
มาดูมาจากที่นั่นแม่
สิมาจากเฮียนไผก่อ
แม่จะเที่ยวเนี่ย
สิมาจากเฮียนเหนือเฮียนเหนืออยู่ไส
ไหน
เหนือเหนือมีงัวมีควายจักตัว มีควายมีควายสีใดแน่
อีไฟสีไหน
สีหยังบอกแห้งๆแน่บ่ได้ยิน
เขียว
สีเขียวกับสีหยัง
อ๋อ
เหลี่ยมเหลี่ยม
สีดำ
สีดำ
มีควายลอมบ่
บะมีไฟมี
มีบ่ควายลอม มีควายลอมบ่พุ่นเลี้ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งไอ้วิมเดี๋ยวเบิ่งไอ้วิม
ฉีดหลังไปฉีดหลังไกวแกไป
บอกไอ้วิมควายควายไอ้วิมหลายบ่ทำไอ้วิมก่อนน่ะควายวิมหลายคือควายแต้มบ่ควายเหนือบ่ถามก่อนน่ะชื่อบ่ปาก
จะได้แต่เลขนั่นแหล้วอาจารย์นั่นปล่อยเลข
อืมอยากได้ตะเลขพะนะ
อาจารย์นั่นปล่อยเลขเนาะไปจับหวยน้ำเหมียวบ่
ไปจับหวยบ่
ไปบ่
ไปบ่ เอ้า
เออ เออ
ไปจับหวยบ่แล้วเอ้า
เออ
เวลาไปจับเลขบ่
มาลองลอง
จับเลยจันเด้อ
จับเลขเฮ็ดใหญ่ไหม
ลอง
อืม
บ่บอกก่อนจับเลขเฮ็ดใหญ่ไหมบ่
ไปแล้ว
ลองลอง
ไปแล้ว
ลงไปหยังโอ้สิไปจับเลขติบัดนี้แม่
สิไปหยังบอกก่อนสิไปหยัง
สิไปหยังเวลาสิไปหยังบอกก่อน
บอกก่อนสิไปหยัง
ไปหยัง
ไปแล้ว
บองแห้งไปหยัง
สิไปหยังนั่น
ไปแล้ว
สิไปหยัง
บอกก่อนสิไปหยัง
ไปหยัง บอก
บอกก่อนบอกแวมก่อนสิไปหยัง
เวลาอยากหยัง
คือว่าปาก
ไปหยังบอกก่อน
แม่แหวมบ่พาไปเด้ขันบ่ปางสิไปหยังแต่สิไปหยัง
หาไม่สิ
ช่วยผม
ซื้อนม
มากินน้ำแน่
ไปบางยังบ่เออคือเก่าบาดนี้เริ่มถึงแล้วเปิดประตูบาดนี้ย่างไปเปิดว่าน้ำซอเบิ่งอั่นฮอดแตะบ่แว่
ต้อง
อร่อยบ่
บังเลย
อร่อยบ่ อร่อยบ่ขนมน่ะ
ไอ้นี่มึงบังเลย
ไปเนี่ยไปหยัง
ไอ้นี่มึงบังเลย
เออขนมปังอ่ะกินเลยน่ะกินบีให้ตานะมันกินว่าเหมือนบีให้ตานะเร็ว
แม่นบอกยายกินขนมปังเลยบ่แม่นบางซั่นติ
เออสิวางท่านเหรอไปบีให้ตาน้ำ
ใช้ขนมว่าซื้อมาให้ตาว่านี่
ให้แบมกินนำได้มะโอ้บีให้อยู่บ่แพงซั่น
กลางนำหมดแล้วเอามาเอาโป้งนั่นมาไปให้หนู
โอ้บีให้ตากินนำอยู่บ่แพงให้แหวนกินนำบ่ใส่มาให้แหวมอันใด
ให้ยายแหวนน้ำ
ได้ให้แบมอันใดอันใดให้แบม
ให้ยายแหวนน้ำ
เจ็ดเจ็ด
หึ
แล้วขนมปังให้ยายแหวนนั่นไหน
เอาห่อใหม่บ่
เอาไหม
เอาห่อใหม่บ่
เอาไหม
บอกเลขกันน่ะบัดนี้กินขนมปังแล้ว
เอาให้กิน
ฮะ
เอาให้กิ
บ่ให้กิน
โอ้บ่ให้กิน บอก
บอกเรียกบอกเรียกไงแหวนเกิน
กินนมปังแล้วก็บอกเลขตัวตัวใดสิออก
เออ
หึ
หืม
แม่
เรียกตัวไหน
แม่
ออกชัดๆแหน่บ่ได้ยิน
บอกแห้ง
ห้องแห้ง
กัดส่วนแนวอยู่ใส่
นี่ไหมไหมกัดกัดกัดทางปีไหมกัดทางปีไหม
ดัง ใส่ขี้มูก
อันป้านกถามจังตอบดีป้านกถามตอบปั๊บโลดเอาบอกเลขดัง ๆ ตัวใดสิออก
จีออก
ไอ้
บอกตัวตัวไหน
ไอ้จังหวัดในนี่มีเลข
นี่เลย
ในนี่มีเลขไหม
มันน่ะซื้อเอาโลดเนาะ
เกี่ยวตัวใดว่าจะไปซื้อขนมปะ
แต่หนึ่งฮอดศูนย์แม่นบ่
บอกกันนะ บอกป้ากันนะเรียกตัวใดครับ
ถามก่อนนะนกนกถามจังตอบเดี๋ยวผมยัง
เนื้อ
อืม
เนื้อเอ้ย
แลนพร้อม
แล้วไปอ้าใส่ให้ยำกิน
เนื้อ
มีการแย่งแลนมองพร้อม
เนื้อ ฟังฟังเบิ้งสีบอกกันเนึงเนื้อเรียกตัวใด
อ่ะกับแบบ
แปดอะไรครับ
ไอ้กับแบบ
แปดตัวแปดกับตัวอะไร
ไอ้กับตัว
ป้านกมันถามจังตอบดี
ตัวหยัง
ตัวออกเสียได้นะ
ตัวออกแปดนี่ล่ะ
เฮ้ยคนมาจากเลย
ทำไมออก
หืม
แปดอีหยังวะ เอาตัวมันสิออกนี่แหม่มันสิมันสิหนึ่งแหม่สิออกตัวใด
ก็จะแบบนะ
บ่แห้งๆบ่ได้ยินบ่แห้งๆบ่ได้ยินเร็วๆสิพาไปซื้อขนมนี่บอกเลขก่อนสิพาไปซื้อขนมบ่มีเงินเร็วๆตัวใดสิออก
วันนี้กี่ออกเลย
ตัวใดสิออก
บอกมาแรงสิล่ะ
บอกเลขออกเลขบอกเลข
บอกมาแรง
เลขตัวใด
แล้วก็แบบ
แบบหยัง
แปดกับตัวหยัง
ตัวแบบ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 เนี่ย
แป๊บแป๊บ
แปดหยังแปด
อืม
อย่าเลยตัว
หยัง
อืม
แบบเคลียร์แล้วตัวแบบ
อืมไม่เห็นหรอก
อืม
เห็นวันเศร้ามีแปดตัวเด้แปดกับเก้าเศร้ามีเลยเด้
มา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 
ดี ไปจับอันไข่นกมันจังจับคิ้วไล่วันเพิ่นจับหนึ่งหกสองเที่ยออกหนึ่งหกสามเที่ยเพิ่นมื้อแต่ว่าบ่ได้。